สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้จะพามาชม บ้านสไตล์โมเดิร์นขนาด 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ห้องครัวนะครับ หลังนี้ตั้งอยู่ที่บ้านโคกถมครับ ตำบลกระเทียมอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ครับ เดี๋ยวเราพาไปดูข้างในกันครับ ตอนนี้ก็จะเป็นงานก่อเรียบร้อยแล้วครับ ช่าง ฉาบภายในแล้ว เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างในครับ ตอนนี้ยกพื้น มัน20ครับบันได5ขั้นครับ บันได5ขั้น ตัวนี้ก็จะเป็นขึ้นบันไดมาก็จะเป็นเฉลียงครับ เฉลียงตัวนี้ก็ขนาด2 คูณ 7 เมตรครับเป็นเฉลียงข้างนอก ก็จะมีระเบียงครับตรงนี้จะมีระเบียงหมดเลย ปึ๊บตัวนี้ก็จะเป็นห้องโถงครับ ห้องโถงนี้ก็โอเคครับใหญ่ใช้ได้ ตอนนี้เป็นงานฉาบแล้วครับ ตรงนี้จะเป็นห้องโถง 3.5 คูณ 7 ครับห้องโถงแล้วก็จะมี ที่ยื่นออกไปอีกประมาณ1.50 เมตรครับตรงนี้ จะเป็นห้องโถงครับ นี่จะเป็นหลังคากันฉนวนกันความร้อนด้วยครับ งานยังไม่เรียบร้อยครับอยู่ในขั้นตอนการฉาบครับ ตัวนี้ก็จะเป็นห้องนอนติดกัน2ห้องครับ ห้องนอนก็ขนาด3.50 เมตรคูณ3.50 เมตรครับ ก็ถือว่ากว้างอยู่ครับ2ห้องนอน1ห้องน้ำครับ นี่ห้องนอน ขนาด 3.5 คูณ 3.5 เมตรนะครับ ไปดูครัวกันครับตรงนี้ก็จะเป็น ในส่วนนี้จะเป็นห้องครัวครับตรงนี้ ห้องครัวจะอยู่ที่ประมาณ3 เมตร 50คูณ7 เมตรครับอยู่ที่ประมาณนั้นโดยประมาณนะครับ ฉาบยังไม่เสร็จครับภายใน พรุ่งนี้น่าจะโอเคแล้ว ตัวนี้ก็จะเป็น เคาน์เตอร์ครับเป็นเคาน์เตอร์ครัวตรงนี้ จะเป็นเคาน์เตอร์ครัวครับ ในครัวก็จะเป็นห้องน้ำติดกับห้องครัวครับตรงนี้ ห้องน้ำก็ขนาดใหญ่ครับ 1.50 เมตรคูณ น่าจะเมตร 8ครับ1.80 เมตรคูณ3.50 เมตรครับจะเป็นห้องน้ำถือว่า ใหญ่พอสมควรครับ นี่จะแบ่งเป็นโซน ตรงนี้จะเป็นโซนอาบน้ำครับ แยกโซนเปียกโซนแห้งครับ งานยังไม่เรียบร้อยครับ งานฉาบยังไม่เรียบร้อย หลังคาก็จะเป็นสันไทยครับสีเทา มีฉนวนกันความร้อนครับ นี่ก็จะเป็นบันไดออกไปหลังบ้านครับ นี่จะเป็นบันได กว้างครับห้องครัวกว้าง เดี๋ยวเราไปดูภายนอกกันครับ ตัวนี้จะเป็นงานก่ออิฐบล็อกนะครับ หลังนี้ใช้งบประมาณอยู่ที่ 800,000 ครับ เสร็จพร้อมอยู่เลยอยู่ที่ เนื้อที่ใช้สอยประมาณ100 ตารางเมตรครับหลังนี้ มันจะเป็นด้านหลังบ้านครับ วันนี้ก็ได้ออกมาฉาบ ข้างนอกแล้ว ทางนี้จะมีงานต่อเติมตรงนี้ครับงานต่อเติมโรงรถ ขนาด5 เมตรครับ5 เมตร5 เมตร 50 คูณ 4 เมตรครับเดี๋ยวต่อตรงนี้ ข้างบนก็จะเป็นไม้ฝาเชอร่านะครับ แล้วก็ทำการทาสีเอาอันนี้จะเป็นสีธรรมชาติ โครงสร้างจะเป็นคอนกรีตเสริมเหล็กครับ หลังนี้ไม่ได้ใช้เป็นเสาสำเร็จจะใช้เป็นคอนกรีตเสริมเหล็กครับ เป็นงานหล่อหน้างานเลยครับ นี่ก็เป็นผลงานก่อสร้างของทีมงานอ.เจริญการช่างของเราเองนะครับ เดี๋ยวคืบหน้ามีความคืบหน้ายังไงเดี๋ยวผมจะมาลงรีวิวให้ ชมกันอีกทีนะครับ